ลัคนาราศีถัดไปคือลัคนาราศีสิงห์ มีท่านใดลัคนาราศีสิงห์บ้าง นะครับมีท่านใดลัคนาราศีสิงห์บ้าง นะพิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อยสิสิงห์สิงห์ มีท่านใดลัคนาราศีสิงห์บ้างขอบคุณนะครับคุณวรารีสำหรับดอกกุหลาบสามดอกนะครับขอบคุณมากๆเลย ดีใจดีใจนะคุณดาด้าก็มากุหลาบมาให้อีกนะครับคุณวราลีมาอีกห้าดอกเอาเอาขอบคุณมากๆนะ ไม่รู้จะมอบอะไรกลับไปขอแช่งแล้วกันนะฮะขอแช่งให้เงินทองไหลมาเทมานะ นับเงินไม่หวั่นไม่ไหวนะครับจุกจิกใจเนี่ยตื่นขึ้นมาก็ต้องนับแต่เงินแต่ทองอ่ะจะออกไปไหนทิ้งก็โอ๊ยวันนี้กูจะไปใช้จ่ายอะไรดีเนี่ยเงินเหลืออย่างเงี้ยนะเออแช่งอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ใครส่งกุหลาบใครส่ง Super Thanks มาก็แช่งแบบนี้แหละ นะครับ ลัคนาราศีสิงห์นะครับลัคนาราศีสิงห์ นะสิงห์มีใครลัคนาราศีสิงห์บ้าง ลัคนาราศีสิงห์เมื่อดาวพุธขยับย้ายตรงนี้ นะครับถือว่าส่งผลดี นะครับตรงๆเลยกับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวพุธ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนลาภ นะ ดาวพุธโคจรถึงแม้จะเป็นประแต่ก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์ ทำให้การหาเงินหาทองของคุณคล่องขึ้น พูดจาเจรจาอะไรกับใครก็มีคนเชื่อถือและสนับสนุน และเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์เอง นะครับที่จะมีไอเดีย ความคิดใหม่ๆในเรื่องของงานที่ไปสัมพันธ์กับโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าการสร้างตัวตน หรืออะไรอะไรที่ไปเกี่ยวกับโลกออนไลน์จะนำพาความสำเร็จมาให้อย่างดี นะจะนำพาเอาความสำเร็จมาให้อย่างดีนี่คือข้อดีของดาวพุธที่ขยับย้าย แต่ถึงกระนั้นเองนะครับการเงินขยับดีขึ้นแต่เงินบางส่วนก็ต้องถูกปัดเจียดแบ่งปันออกไป ใช้หนี้อาจจะเป็นบัตรเครดิต หรือเอาไปลงทุนซื้อสินค้าอะไรบางอย่างเพิ่มเติมล้วนแล้วแต่เป็นไปได้ทั้งสิ้น นะ ล้วนแต่เป็นไปได้ทั้งสิ้น ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับดาวที่ขยับเดินตรงนี้ นะครับนอกจากส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วนะครับดาวพุธที่ย้ายตรงนี้ส่งผลในทางที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้ว ครั้งก่อนเห็นท่านอาจารย์มาจันทบุรีหล่อมากครับโอ้ยขอบคุณครับคุณทัพเทพแซ่หว่องนะฮะโอ้ผมใช่ผมไปบรรยายที่จันทบุรีมาบรรยายฮวงจุ้ยมา ขอบคุณคราวหน้าถ้าเจอกันทักทายกันด้วยนะครับ โอ้ดีใจนะคะอ้าวนะฮะพอเขาทักว่าหล่อนี้ก็เลยลืมเลยเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ยผมเนี่ย <laughs> อ๋อสิงสิงนะฮะ เอออะไรของกูวะเนี่ย <laughs> โอ้ยตายตายตายทักไม่ได้เลยนะหล่ออะไรเนี่ย smart หล่อเนี่ยทักแล้วลืมเลยดาวเดินตรงไหนเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะครับผมแซวนะครับชอบขอบคุณถ้าเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้นะครับทุกที่แหละนะอืม นะฮะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับดาวพุธตรงเนี้ยย้ายตรงเนี้ยให้ผลดีมากกว่าเสียแน่นอน นะให้ผลในทางที่ดีมากกว่าเสียแน่นอนมีอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องเดียว มีอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องเดียวที่ผมอยากจะเตือนไว้ที่ดาวพุธขยับย้ายตรงนี้ ให้ระวังมิจฉาชีพทั้งทางออนไลน์หรือคนที่เข้ามาตีสนิท โดยที่เราเองไม่ได้รู้จักมักจีมาก่อนหน้านี้ไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้สนิทอะไรมากมายนักนะนี่คือเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวเลยที่จะบอกช่วงที่ดาวพุธย้ายตรงนี้ เพราะดาวพุธย้ายไปแนบสนิทกับตัวคุณเลยก็คือดาวอาทิตย์ นะฮะดาวพุธย้ายไปแนบสนิทกับดาวเจ้าตัวของคุณเลยแล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุไฟ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ยังไงก็แล้วแต่ดาวเดินปกติก็ดีกว่าดาวที่เดินวิปริตแน่นอน นะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอก กับนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ นะ ขอบคุณค่ะอาจารย์หนูต้องระวังเป็นพิเศษละอ่านะครับนะฮะ นะน้องดาด้านะครับแล้วก็ส่งเครื่องหมายยิ้มอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยส่งเครื่องหมายยิ้มอย่างเงี้ยให้ด้วยเป็นเอโมจิยิ้มอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยนะฮะเออ นะฮะ ถัดจากลัคนาราศีสิงห์ ก็มาถึงชาวลัคนาราศี กัน มีใครลัคนาราศีกันบ้างนะครับขอบคุณคุณฟ้าใสไอ้คุณท้องฟ้า นะครับขอบคุณคุณกรูต้านะครับส่ง อะไรเนี่ย ส่งอะไรมาให้นะเมื่อกี้เหมือนกับเป็นหัวใจเลยสักอย่างอ๋อ หัวใจเลยสักอย่างอ๋อ หัวใจเลยสักอย่างอ๋อ ส่งสายรัดข้อมือส่งสายรัดข้อมืออ่ะงั้นถอดนาฬิกาทิ้งเลยนะฮะกูต้าเป็นเจ้าเรือนเป็นเจ้าบ้านโดยตรง นะครับมีดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเจ้าบ้านโดยตรง นะ นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีกัน ที่ดาวพุธเดินแบบนี้นะครับ ส่งผลให้นะฮะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกัน ประการที่หนึ่งก็คือดาวพุธเดินเข้าเรือนพันธุ นะไปอยู่ในดาวอยู่กับดาวอาทิตย์ นะครับ นะฮะ นะฮะ ส่งหัวใจให้ค่ะนะฮะขอบคุณมากไปอยู่กับดาวอาทิตย์นะครับทำให้ ชาวลัคนาราศีกัน นะมี นะครับถึงแม้ว่าดาวจะเป็นประจะจุกจิกเหนื่อยกับเรื่องครอบครัวเรื่องที่บ้าน บ้างก็ซ่อมรถซ่อมราบ้างหงุดหงิดจุกจิกใจเรื่องที่บ้านบ้างแต่ยังไงก็ตามดาวพุธก็เดินปกติ ดีกว่าเดินไม่ปกติเป็นไหนๆนะครับนะครับ ขอบคุณคุณดวงเด่นนะครับขอต้อนรับสู่หมิงโกอ๋อสมัครสมาชิกนะนะครับนะครับ ทำให้ ชาวลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีกัน เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานตั้งแต่ต้นปี มีโปรเจกต์มีเรื่องจะต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นปี นะครับแต่ก็มีความสำเร็จดี ในเรื่องของงาน นะมีความสำเร็จดีในเรื่องของงาน มีความสำเร็จมีความ นะครับเหน็ดเหนื่อยปนๆกันอยู่ แต่ก็ทำให้คุณเองนั้น นะครับแก้ปัญหาไปได้ทีละอย่างสองอย่าง ลูกค้าอาจจะมีการต่อรองเยอะในเรื่องของการซื้อขาย นะฮะแต่ก็จะนะครับสุดท้ายแล้วเขาก็ เขาก็เชื่อถือเรานะครับ นะฮะนะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีกัน และดาวพุธที่เดินขยับตรงนี้นั้นไปอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน นะครับชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องทุ่มเทและก็เหนื่อยหน่อยกับงานที่สองโปรเจกต์ที่สอง นะครับคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมก็จะต้องลุยต้องเหนื่อยธรรมดา ทำสองอย่างสามอย่างมันจะเหนื่อยเท่าทำอย่างเดียวมันก็ตลกแล้วล่ะนะก็ถูกแล้วก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นน่ะไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก นะครับนี่คือชาวลัคนาราศี กัน นะ แต่การที่ย้ายของดาวตรงนี้ ล้วนแล้วแต่ทำให้ชะตาชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชะตาชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทางที่ก้าวหน้าพูดง่ายๆคือ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เจริญรุ่งเรืองขึ้น นั่นเอง นะนะครับ